ชายที่มีนามว่า Tim Cook นะครับได้เข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ แบบเต็มตัวของ Apple ในปี สองพันสิบเอ็ด แน่นอนว่าเขาต้องมารับภาระอันยิ่งใหญ่นะครับที่ Steve Jobs เองผู้จากลาได้สร้าง Apple ไว้อย่างยิ่งใหญ่ แต่ก็เป็นตัว Jobs เองนะครับที่ตัดสินใจมอบภารกิจสานต่อ Apple ให้กับ Tim Cook เพราะเขาเชื่อมั่นในตัว Tim Cook เป็นอย่างมาก แม้เหล่านักวิจารณ์รวมถึงสื่อต่างๆจะค่อนขอดกับความสามารถของ Tim Cook ว่าคงไม่สามารถสร้าง Apple ให้ยิ่งใหญ่ได้เหมือนที่ Steve Jobs ทำไว้ แต่สุดท้ายเหล่านักวิจารณ์ก็คิดผิดมหันต์นะครับ พอถัดจากนั้น แปด ปี หลังจากที่ Tim Cook ได้เข้ามาคุม Apple ในฐานะ ซี อี โอ เต็มตัว เขาก็ได้หักปากกาเหล่านักวิจารณ์ทั้งหลายจนหมดสิ้น Tim Cook ได้ทำให้ Apple เนี่ยขึ้นสู่จุดสูงสุด จนกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกได้สำเร็จสำหรับพอดแคสต์ซีรีส์ชุดนี้นะครับจะมาว่ากันถึงประวัติของชายคนนี้นะครับ ชายที่มีชื่อว่า Tim Cook เขาเข้ามาอยู่ที่ Apple และเปลี่ยน Apple จนกลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกได้อย่างไร ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Inspirational stories for your ears.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจสำหรับใน อี พี นี้ก็มาว่ากันด้วยพอดแคสต์ซีรีส์ชุดใหม่กันเลยนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนานกับเรื่องราวของประวัติของชายที่มีชื่อว่า Tim Cook นั่นเองที่เป็น ซี อี โอ คนปัจจุบันของ Apple ต้องบอกว่า Tim Cook เองเนี่ยได้สร้างแนวรบใหม่ของ Apple นะครับโดยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่าง Apple Watch ในปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักชิ้นแรกที่ออกมาจากมันสมองของคุกล้วนๆนะครับโดยไม่มีเงาของ Jobs อีกต่อไป โดยเขาสามารถทำให้ Apple Watch เนี่ยขายได้กว่า สี่สิบ ล้านเครื่อง และยังมียอดขายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสต่อไตรมาสนับตั้งแต่เปิดตัวนะครับ และที่สำคัญคุกกำลังเดินหน้าพา Apple บทขยี้ในทุกสถิติที่บริษัทมหาชนยักษ์ใหญ่ในธุรกิจจะสามารถทำได้ โดยแทบจะไม่ผ่อนคันเร่งแต่อย่างใดต้องบอกว่าชีวิตของ Tim Cook เนี่ยถือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆคนหนึ่งนะครับในพอดแคสต์ซีรีส์ชุดนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ Tim Cook กันให้มากขึ้นนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบเอ็ด Tim Cook ได้รับโทรศัพท์ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลนะครับ เมื่อจ็อบส์ที่อยู่ปลายสายขอให้เขาเนี่ยมาที่บ้าน ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยจ็อบส์กำลังพักฟื้นจากการรักษาโรคมะเร็งตับอ่อน และเพิ่งได้รับการปลูกถ่ายตับไปก่อนหน้านั้นไม่นาน เมื่อคุกมาถึงบ้านของจ็อบส์ในพาโลอัลโตนะครับ จ็อบส์ได้บอกกับ Tim Cook ว่าต้องการให้เขาเนี่ย รับตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Apple ซึ่งจ็อบเองเนี่ยมีแผนที่จะก้าวลงจากตำแหน่ง ซี อี โอ เพื่อขึ้นไปเป็นประธานของบริษัท แม้สถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยตัวจ็อบเองจะยังคงเชื่อว่าเขาเนี่ยจะอยู่รอดได้อีกนานก็ตามนะครับ แต่เขาก็อยากจะเกษียณอายุก่อนกำหนด และหาแนวทางในการทำงานร่วมกับคุกในตำแหน่งประธานของบริษัท ซึ่งจ็อบเองเนี่ยก็ต้องการให้ Tim Cook ตัดสินใจในเรื่องต่างๆของ Apple ทั้งหมดแทนเขานะครับ แม้ว่าโดยทางปฏิบัติณช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ดูแลงานทุกอย่าง Operation แต่ละวันแทนจ็อบแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับในบทบาท ซี อี โอ ของเขา ต้องบอกว่าแม้ในตอนแรกเนี่ยบอร์ดของ Apple เนี่ยจะมีความลังเล โดยมีข่าวลือว่าบอร์ดเองก็ต้องการคนนอกมาแทนจ็อบในตำแหน่ง ซี อี โอ แต่บอร์ดของ Apple เนี่ยก็คือบอร์ดของ Steve Jobs นะครับทุกคนต่างเชื่อฟังจ็อบเพราะจ็อบคุมเสี่ยงทั้งหมดไว้ตั้งแต่เขาก้าวเข้ามาสู่ Apple ในคำรบสองนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และตัว Jobs เองเนี่ยก็ต้องการคนในนะครับที่ได้รับวัฒนธรรมของ Apple มาอย่างดีแล้ว แต่เขาก็ไม่คิดว่าใครเนี่ยจะเหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากกว่า Tim Cook นั่นเอง แม้หลายๆคนรวมถึงสื่อต่างๆเนี่ยจะมองไปถึงโจนี่ไอซ์มากกว่านะครับแต่ด้วยเบื้องลึกของจิตใจของจ็อบส์เองเนี่ยเขารู้ดีว่าคุกเนี่ยเหมาะสมที่สุดนะครับที่จะพา Apple ก้าวต่อไปได้ในอนาคต หรือแม้แต่สกอตต์ ฟอร์สตอร์นะครับผู้บริหารอีกคนที่มีความทะเยอทะยาน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขารับตำแหน่งรองประธานอาวุโสของซอฟต์แวร์ iOS ซึ่งตัวฟอร์สตอร์เองเนี่ยก็ได้ไต่เต้าขึ้นมาสู่ตำแหน่งระดับสูงจากผลงานมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Mac โอ เอส X นะครับรวมถึงประสบความสำเร็จอย่างมากกับ iPhone เนื่องจากเขาเป็นผู้นำในการดูแลการพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆของ iPhone ถึงขนาดที่ว่าสำนักข่าวใหญ่อย่าง Bloomberg เนี่ยเคยเรียก Forstall ว่า Mini Steve เลยด้วยซ้ำ ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับคุกก็ได้รับเลือกให้มาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ เนื่องจากตัวคุกเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ในการรับตำแหน่งชั่วคราว เมื่อครั้งที่จ็อบส์เนี่ยหยุดงาน สอง ครั้งในปี สองพันเก้า และปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ แม้ตัวคุกเองเนี่ยจะต่างจากจ็อบส์มาก แต่เขาก็บริหารบริษัทได้สำเร็จถึง สอง ครั้ง ทำให้ในท้ายที่สุด คณะกรรมการจึงรู้สึกว่าคุกเนี่ยน่าจะเป็นคนที่สามารถรักษาเสถียรภาพที่ยาวนานของ Apple ต่อไปได้ หลังจากยุคของ Steve Jobs โดยหลังจากได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในฐานะ ซี อี โอ นะครับ คุกก็ยอมรับว่าเขากำลังจะสานงานต่อในระบบที่จ็อบส์เนี่ยได้สร้างเอาไว้นะครับ และจะนำพา Apple ในเส้นทางที่จ็อบส์ปูทางไว้อย่างดีแล้วนั่นเอง และที่สำคัญในตอนนั้นจ็อบส์เองเนี่ยก็วางแผนการทางด้านผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดที่จะขยายตลาดไปอีกราวๆ สี่ ปีเป็นอย่างน้อย เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่า Apple เนี่ยยังคงจะดำเนินรอยตามสิ่งที่จ็อบส์เนี่ยได้สร้างไว้นะครับ หลังจากนั้นไม่นานสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงก็เกิดขึ้น เมื่อจ็อบส์ได้เสียชีวิตลงในวันที่ ห้า ตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด มันทำให้ทั้งโลกสั่นคลอนนะครับ ซึ่งมันเป็นเวลาเพียงหนึ่งเดือน หลังจากที่คุกเนี่ยได้เข้ามาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Apple ข่าวการเสียชีวิตของ Steve Jobs เนี่ยได้สร้างความสั่นสะเทือนและความโศกเศร้าไปทั่วโลก การเสียชีวิตของตำนานนักธุรกิจที่มาพลิกฟื้น Apple จากกิจการที่ใกล้ล้มละลาย กลายมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนั้นทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยต่างอาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีใครอยากให้มันเป็นเรื่องจริงนะครับ เมื่อ Steve Jobs เสียชีวิตนะครับ คู่แข่งสำคัญอย่าง Microsoft ก็ลดธงลงครึ่งเสา เป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้ที่ขับเคี่ยวกันมานานหลายทศวรรษ ร้านค้า Apple Store ทั่วโลกนะครับ กลายร่างเป็นสถานที่บูชาให้ Jobs ด้วยการ์ดที่แฟนๆเนี่ยทำเพื่อระลึกถึง ซี อี โอ ที่พวกเขาเทิดทูน ดอกไม้และเทียนเกลื่อนไปทั่วบริเวณทางเท้าด้านนอกของร้าน Apple Store ในแทบจะทุกสาขา แต่แม้จะมีความโศกเศร้าเพียงใดนะครับ คุกก็ต้องเดินหน้าพา Apple ก้าวต่อไปให้ได้ ภาระอันหนักอึ้งของเขาเนี่ยยังเหลืออีกมากมาย แต่ยังถือว่าโชคดีที่หลายเดือนหลังจากการตายของจ็อบส์ผลิตภัณฑ์ของ Apple นั้นก็ยังเป็นที่นิยมเช่นเคยนะครับ iPhone สี่ เอส มียอดสั่งซื้อถล่มทลาย โดยมียอดขายมากกว่า สี่ ล้านเครื่องในสุดสัปดาห์แรกเพียงเท่านั้น แต่เหล่าแฟนๆของ Apple เนี่ยก็ยังกลัวกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับบริษัท ต้องบอกว่าบทบาทของ ซี อี โอ Apple ที่ Tim Cook ได้รับมานั้น เป็นตำแหน่งที่ในชีวิตคนส่วนใหญ่ไม่กล้าฝันถึงนะครับ มันเป็นงานที่เสี่ยงที่สุดในโลก การเดินตามรอยเท้าของ Steve Jobs ภายใต้แรงกดดันต่างๆจากโลกภายนอก เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากๆ การทำงานกับ Apple ในฐานะ ซี อี โอ ของคุกนั้น จะเป็นงานที่มีคนจับตามองมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ แน่นอนนะครับว่ามันเป็นเวลาที่น่ากลัวสำหรับ Tim Cook ในขณะที่เขาอยู่ที่ Apple มานานกว่าทศวรรษ และได้กลายมาเป็นรองประธานอาวุโสสูงสุดของ Jobs ในตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการหรือ ซี โอ โอ แต่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังเผชิญกับภารกิจที่น่าเกรงขามมากๆนะครับ ในการกุมบังเหียนบริษัทที่เป็นสัญลักษณ์ที่มีแฟนๆที่บ้าคลั่งที่เปรียบเสมือนเป็นดังศูนย์กลางของ Apple บริษัทที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก การเผชิญกับการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นในการปฏิวัติการใช้สมาร์ทโฟนที่กำลังขยายตัวทั่วโลกในขณะนั้น ต้องเรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญในชีวิตของชายที่ชื่อ Tim Cook เลยก็ว่าได้ แล้วเรื่องราวของ Tim Cook กว่าจะก้าวมาถึงจุดๆนี้มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ แล้วเขาจะนำพา Apple ไปในทิศทางไหน กับภาระอันหนักอึ้งที่เขาได้รับมา งานที่แทบจะพูดได้ว่าเป็นงานที่ยากที่สุดในโลก Tim Cook จะจัดการกับเรื่องทั้งหมดนี้ได้อย่างไร โปรดอย่าพลาดติดตามต่อในตอนหน้านะครับผมสำหรับเรื่องราวพอดแคสต์ซีรีส์ประวัติ Tim Cook ใน อี พี แรกนี้ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Story ก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ